แด่เทพยดา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล สัตตนคราชนิลการนาคีนาคานคราชทั้งหลายสักกาเดสยา อมราเตยันเตสยายังเกสระพร้อมทั้งบริวารตาจอมทองยายจอมทองพร้อมทั้งบริวาร ปู่เจ้าสมิงพลายย่าเจ้าสมิงพลายพร้อมทั้งบริวาร ห้า ชั้นบาดาลอาชั้นยมบาล พร้อมทั้งบริวารครับ นะอุดโมอัตพุทธยัตทายูยะยิเมออกยิเมออกด้วยนะโมพุทธายะ นะชาลิตินะโมพุทธายะพุทธังเปิดตัมมังเปิดสังขังเปิดเปิดเงินเปิดทองเปิดดาดเปิดทรัพย์ โอมระด้วย มหาระด้วยสะวะโหมโอมสวะหะโอมสุโหมวิลือวิลือ นะเพื่อนโมถอนพุทธรอนทาถอนยะพุทธลอยเลื่อน นะเพื่อนโมถอนพุทธรอนทาถอนยะพุทธลอยเลื่อนเพื่อนโมพุทธายะพระวันทุเตสาธุมังคละเศรษฐีพระวันทุเต โอมประพักพลักหน้าทองสุวรรณปองหน้าทองประพักหน้ามาปะทะจะพักษานะโมพุทธายะพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษา สาธุมังคละเศรษฐีพระวันตุเตสาธุมังคละเศรษฐีพระวันตุเต ณหน้ากวามคือดังเท้าตีเนตรพุทธเกตกวามคือดังเทพอักษรทากรกวามคือดังไพศวรยะเป็นที่รักของคนทั้งหลายเอหิสาลิกายังยังอคัจฉาอิเอหิสาลิกายังยังอคัจฉาอิ นะให้ลือมวยลันพุทธให้ดังสนั่นหวั่นไหวทั่วทั้งโลกาธาชื่นชมพิรมมันสา คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกขอให้ท่านได้มาประสิทธิ์ประสาทพรเป็นมงคลในเธอจงมีสติปัญญาเป็นเลิศโอมพระพักพระลักษณ์หน้าทองสุวรรณพุทธพองหน้าทองพระพัก มีสุขภาพแข็งแรงอยู่อย่างสุขและปลอดภัยจนสาบเท่าเข้าสู่ป่าน้ำปฏิโยโหตุ
ชื่ออิทธิพลสุภาพครับชื่อเล่นอิทครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑาทิพย์ผสมทรัพย์ค่ะ
เคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นนะครับแล้วก็มาเจอเพจของอาจารย์ก็ติดตามเพจมาสักพักใหญ่แล้วคือไม่รู้เลยว่าอาจารย์เขามาทางเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์ทางด้านนี้ครับอาจารย์แต่ก่อนนี้ก็คือเป็นเด็กเรียนเด็กขยันเรียนและเรียนดีด้วย ไม่เคยครับอันนี้ก็เพิ่งจะทำแบบใหญ่ๆแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ก็มีความเชื่ออยู่นะครับว่าทำแล้วเราก็สบายใจ
ก็คือพอดีอาจารย์เขาเป็นเพื่อนกับคุณอิดใช่ไหมคะ ก็เลยเข้าไปติดตามอาจารย์พอรู้ว่าอาจารย์เขาเป็นแบบหมอดูเทวดาค่ะ ได้ยินชื่อเสียงอาจารย์มานานแล้ว ก็เลยเข้าไปติดตามทางเพจของอาจารย์มาก็หลายปีแล้วนะคะ ก็ดูที่อาจารย์ได้ทำบวงสรวงทำอะไรพิธีใหญ่ๆหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดตามอาจารย์อยู่ แล้วก็ล่าสุดก็คือมาเจออาจารย์ที่ห้างค่ะ ก็เลยเข้าไปตรวจดวงชะตากับอาจารย์ค่ะ เจออาจารย์ที่เซ็นทรัลเวสเกตงานสิริวัฒนาพยากรณ์เพื่อคนพิการ ตอนแรกยังไม่ได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอาจารย์ก็ทักหลายๆอย่างค่ะที่โดนพอดีเลยเรื่องที่อยู่การงานความเป็นปัจจุบันเนี้ยค่ะหมายถึงเรื่องที่บ้านอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ทักก็ไม่รู้ว่าเห็นได้ยังไงนะคะก็ทักตรงเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับในพิธีก็คือพิธีอาบน้ำมนต์หนุนดวงลงนะหน้าทอง สาลิกาลิ้นทองณเรื่องลือณอ้อถอดรูปณร้อยแปดเป็นการยกดวงเสริมดวงเปิดโภคทรัพย์ทั้งภายในและภายนอกให้กับทั้งสองท่านนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทในสมัยเรียนม.ต้นนะฮะนะขวามือก็เป็นแฟนของเพื่อนใช่ไหมฮะวันนี้ก็ในพิธีเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับตอนช่วงประกอบพิธีอาบน้ำมนต์เนี่ยฟ้าจะครึ้มเลยนะครับพอเปิดโภคทรัพย์เนี่ยฟ้าสว่างแดดจ้านะครับแล้วก็พอเสร็จพิธีเนี่ยก็คือแดดจ้าเลยนะครับและก็มีเสียงนกนะครับร้องเป็นช่วงๆเลยไม่ว่าจะเป็นนกกาเหว่านะครับนกเขาใหญ่ นะครับแล้วก็นกตัวใหญ่ๆบินผ่านนะครับในขณะที่ประกอบพิธีกรรมอยู่ครับในการประกอบพิธีก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับในพิธีนี้เป็นพุทธคุณทางด้านสายขาวนะครับเป็นเมตตามหานิยมและก็เสริมดวงหนุนดวงเปิดโภคทรัพย์ทั้งภายในและภายนอกนะครับเมื่อทั้งสองท่านนะครับกลับไปประกอบธุรกิจต่างๆนะครับก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เป็นเมตตา มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูได้นะครับสำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจก็ทำธุรกิจประสบความสำเร็จคนที่รับราชการนะครับก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้หรือว่าอุปสรรคปัญหาที่มีอยู่เนี่ยก็สามารถผ่านไปได้นะครับอาจารย์ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดแชร์นะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขออ้างคุณพระรัตนตรัยคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาคุณเทพปยดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกขอให้ท่านได้มาประสิทธิ์ประสาทพรนั้นเป็นมงคลให้ทุกๆท่านจงมีสติปัญญาเป็นเลิศคิดกระทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้เกิดผลสำเร็จให้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกให้มีสุขภาพแข็งแรงเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอยู่อย่างสุขและปลอดภัยจนสาบเฒ่าเข้าสู่นิพพานะปัจจโยโหตุขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญกันทุกท่านด้วยเทอญ เฮงดังปังรวยรวยพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านรวยให้เข็ดถ้ายังไม่เข็ดก็อย่าเพิ่งเลิกรวยหลวงเตี่ยบอกไว้
เฮงดังปังรวย